เอาละครับวันนี้ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเช่นเคยนะครับ ก็มาอยู่กับ TheBlack007 คนเดิมเช่นเคย วันนี้มันรู้สึกมาจะมาแปลกๆครับเนี่ย <coughs> ก็ตอนกลางคืนก็นั่งอัดก็ชิวๆมา <coughs> ต่อจาก part ที่แล้วก็เลยดีกว่าที่เราแบบไปถล่มทลายฐานอีกฝ่ายเล่นนะครับผม มา <coughs> หลังจากที่เราไปถล่มเล่นแล้วฐานหนึ่งก็ไม่มีเครื่องเท่าไหร่นะเครื่องเยอะ ผมว่าผมจะนั่งถล่มเล่นเรื่อยๆนะ <coughs> มา เฮ้ยเดี๋ยว <coughs> วันนี้ทำอะไรดี วันนี้ทำอะไร วันนี้ทำอะไร โอ้อยู่ที่บ้านหลังนี้ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวนะ ทำไมแหลกอย่างนี้ โอเค มันเป็นเหมือนเดิมละ ซื้อกระสุน ซื้อกระสุน ฟึบ เรียบร้อย มีของขายไหม มี เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวนะ มีปืนพก นี่ โอเค ออกจากบ้าน ฟืช่างเป็นเช้าที่สดใสจริงๆ โอ้ ก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายเลยว่าจะไปไหนดี แป๊บนึงนะครับ ฟึบ ฟึบ มองซ้าย มองขวา ไปไหนดี <laughs> มันมีภารกิจอยู่นี่นะ พาไปทำภารกิจเล่นกันดีกว่า ตรงนี้ มีภารกิจล่าสัตว์อยู่ โอ้ ไกลยังเลยอะ เดี๋ยวนะ มีภารกิจล่าสัตว์ มีภารกิจล่าฆ่าหัว ผมว่าน่าจะโอเคแป๊บนึงนะครับ นาฬิกามานะครับผมก็เลยปรับนิดหน่อย เอาล่าสัตว์ชิวๆกันแล้วกันเนาะ ไปชิวๆเรา ล่าสัตว์ ใช้ลูกซองก็ดี แต่ไม่ใช่ธนูนะ ใช้ยาก สำหรับผมมันใช้ยากแล้วผมใช้ไม่เป็นกันนะ ล่าสัตว์น่าจะใช้เวลาไม่นาน ส่วนยิงคนเก็บคนนี่ผมว่าใช้เวลาสักนิดนึง ผมยังไม่เข้าใจไอ้ห้องเนี้ย ไอ้ห้องอันเนี้ยรกทุกที่เลย มา โดดดึง นี่ โดดอีก ดึง นี่ เราจะไปล่าสัตว์กัน เอาไปครับ เดี๋ยวเส้นทาง เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง คือ เกาะที่อยู่ข้างหน้า โอเค พร้อม ตะลุย ผมชอบกราฟิกเกมนี้มากนะ แต่เพียงแค่โน้ตบุ๊กผมรับไม่ไหวนิดหน่อยแค่นั้นเอง อาจจะมี lag บ้างบางประการ แต่ผมว่ามันเล่นแล้วสนุกดี เคยโหลด Battlefield 1 แล้วมาเล่นดู โอ้โห อันรับไม่ไหวเลย ล่าสัตว์อีก 300 เมตร 200 ล่าสัตว์อยู่ข้างบน ต่อไปต้องจอดเรือ เนี่ย จอดเรือได้โคตรเท่เลย โอ้โห ดีมาจอดตรงนี้ แม่เจ้า ไปฮะ เดี๋ยวนะ ฟึบ ฟึบ มัน โอ้โห เมื่อกี้อะไรเกิดอะไรขึ้น ผิดกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว มีกวางอยู่ตัวหนึ่ง ตรงนี้ โอเคนะ เรา เหมือนขึ้นสัตว์สงวนสัตว์อันตราย แต่เราก็จะไม่ทำร้ายมันหรอก <coughs> นอกจากมันจะทำร้ายเราก่อนนะ <laughs> ผมชอบลูกโม่นะ แต่ว่า พูดไงดี ศูนย์เล็งมันผมยังเคืองๆนิดๆ แต่ก็ มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ ขึ้นได้ยากมาก เป็นการล่าสัตว์ที่ hardcore และยากลำบาก อ๋อ บ้านตรงนี้เหรอเนี่ย ตัวอะไรเอ่ย เสือเหรอ ใช่เหรอ <coughs> ค้างเลย ออกมาแล้ว ได้ทั้งหมด 250 บาทนะครับ มาดูกันล่าตัวอะไร ต้องใช้อุปกรณ์อะไรไหม อย่าใช้นะ ขออย่าใช้นะ อีก100 เมตร 100 เมตรท้ายจังหวะนี้วิ่งมาแล้ว ข้างหน้าเป็นหน้าผานี่ผมว่าตกตาย ไม่ใช่หน้าผา ไม่ใช่ก็บ้าแล้ว อย่าบอกนะว่าให้ผมล่ากวาง นี่สไลด์ลงมา แต่ก่อนเลือดผมมีแค่2หลอดนะ ตอนนี้ก็มี3หลอดแล้ว อุ่นใจขึ้นเยอะเลย ไม่เอาธนู โอ้เก็บกวางได้ไหมเนี่ย ผมอยากเก็บกวางมาก เอาเลยออกดี ลูกโม่ ลาก่อนแล้วเจอกัน เดี๋ยวนะ คลิกขวาเล็ง คลิกซ้าย เตรียมตัว แล้วก็ปล่อย โอเค แล้วมันให้ผมล่าอะไรอ่ะ เฮ้ย หล่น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  เลือดลดไปหลอดนึง ฉีดยา เกลียดจริง เอาไง เอาไงล่าอะไร มันมีอะไรอยู่แถวนี้เหรอ เสียงอะไร ไม่ใช่มันโผล่ขย่ำหลังผมนี่ผม เฮ้ย จริงไหมเนี่ย ชิบหายละ ชิบหายแล้วไฟไหม้กู ไฟไหม้ เติม ไฟไหม้ครับท่านผู้ชม น่าสงสัยผมใช้ธนูไฟ นี่ครับธนูไฟ ลงแต่ว่าไฟลอยได้นี่แหละครับ โอ้ไหม้ใหญ่ละ รู้สึกว่าจะเหลือแค่เก็บเนื้อมันนะครับ เอฟเฟกต์มันสมจริงอะ เอฟเฟกต์ไฟไหม้นี่สุดยอดไปเลย นี่ครับ ไฟไหม้เสร็จเป็นอันแดงๆ เพิ่งมอด เพิ่งมอด แล้วเสือผมอยู่ไหนอะ เสือผมอะ ไม่เอานะ ผมมีเสือสักตัวอยู่นะ ที่ฆ่าได้ตรงนี้นะ ชิ ผมจะไปเก็บใหม่ โอ้ย ผมละเกียดจริงๆ อ้าว ขึ้นไม่ได้อีก เอ้า เปลี่ยนได้นี่หว่า โอ้ ผมอยากได้เสืออีกสักตัว ที่ทำให้ผมอุ่นใจได้แล้วมันจะไม่ตาย ผมเข้าเขตมันแล้ว ผมได้ยินเสียงมันแล้ว แต่ ประเด็นคือมันอยู่ไหน เห็นแล้ว ยิงก่อนได้เปรียบ ไอ้ยะ ชี้ช้า อะไรกดตัวอี โอ้โห ทีมันกระเด็นไปเลย ชิบหายไปวอดแล้วครับผม อ้าว ตายเพราะเสือ <coughs> ผมบอกแล้วผมเล่นแบบเนี้ยมัน เล่นธนูไม่เป็น คือประเด็นคือมันมีธนูไฟผสมอะผมเล่นไม่เป็นนะ อ่ะ มาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนะ เปลี่ยนธนูสิ เปลี่ยนไม่ได้จริงนะ นี่นะ เหลือตั้ง5อันนะ เราต้องไปเผาป่าแล้วนะ ตัวเดิมเปล่า ตัวเดิมเพิ่มเติมคือยิงโดน วิ่งไปแล้วอ่ะ เหมียว ไม่เอาธนูไฟยังเบาอยู่ แปลว่าต้องทำใจ อนาตามี ตัวนี้มีตัว mission fail เลยอะอะไรอะ ง่ายกว่าเยอะ มัน fail ตัวที่มีผมมีธนูไฟอะ <coughs> มันต้องเป็นธนูธรรมดา ไงดีอะ นี่ก็อัดมา7 นาที โดยประมาณของผมนะ ผมต้องยิงให้โดน ทำไงดี ขี่รถไปชนมันได้ไหมเนี่ย ลองดูกัน ไปแล้วหุ้ยไม่ตลกละ เริ่มไม่ตลกละ เริ่มไม่ใช่ละ เนี่ยนะ โอ้ยตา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 ยต้องไปอ้อมรีบอ้อมเลย ต้องรีบไปรีบทำเวลา ไอ้ยะ ทันไหมเนี่ย ทิ้งรถลง สอง สามเดี๋ยวรถที่เสียไปสี่ ห้า แล้วก็หกโดนเรือ ลูกธนู3 ดอก เร็วสิขึ้นไปดิ ไปเร็ว ยืดยาดยืดได้ ทางไหนต่อ ต้องเร็วไว้ต้องเร็วไว้ผมต้องทำเวลา ถ้าไม่ทันจริงๆ part นี้ขอไว้ล่าสัตว์อย่างเดียวแล้วกันนะ ถ้าไม่ทันนะแต่นี้ผมว่าน่าจะทันอยู่ เอาไงดี ไป เสียเวลาจริง มีเถาวัลย์ขึ้นดีๆไม่ขึ้นอีก เร็วๆสิ อีก100 กว่าเมตรโอ้โหตาย แต่เราต้องวิ่งไปเก็บกระสุนอยู่แล้ว ก็ไม่น่าเป็นไรมากนี่ครับวิ่งไปเลย ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  เจนเจน ผมมาแล้ว เก็บกระสุนไม่ได้โอเคเยี่ยม ไม่มีธนูไฟ เก็บกระสุน เก็บอะไร เก็บลูกธนู ผมรีบทำเวลา มันอยู่ไหน สุดในตรงนี้ โอ้โหหนักมาก หนักมาก แข็งแรงหนักมาก เอาไงดี สไลด์ตามเวรตามกรรมเหรอวะ ฉีดยาจืดเข้าไป ชึบไม่เนียนเลย หมดยังอ่ะ ยังไม่หมดแล้วผมลงมา เอาเป็นว่า part นี้ล่าสัตว์อย่างเดียวแล้วกันนะครับผม ทางดีๆนี้ไม่เคยไป โอ้ เร็วๆสิ เรารีบนะนาย โอ้โห ไปเร็วๆ ขับตรงนี้สบายกว่าเยอะเลย นี่เรารีบครับเรารีบทางด่วนทางด่วน เรียบร้อยถึง ไหนเสือ ผมต้องการจริงนะเนี่ย เหมือนอะไรขยับเลย นั่นใจไหม มันอยู่ไหนกันนะ เฮ้ยจริงจังนะเนี่ย จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจังเดี๋ยวๆไม่ใช่ละ นั่นไง โอ้โห ลงมาซับฟิลันนิ่งเลย โอเค เมื่อกี้ผมเหยียบอะไรหิน แล้วเสืออยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนอะ เดี๋ยวบอกแล้วมันอยู่ในพุ่มไม้แถวนี้ ตายแล้ว โหดูติดหลังมัน อยู่อีกรอบ เรียบร้อย สูงแล้วมันให้ล่าเสือดำนี่หว่า <coughs> โอเค เสร็จภารกิจนี้ ภารกิจนี้ก็เสร็จนะครับผม เสร็จแบบงงๆนิดนึง นะ อ่ะ ต่อไปไหนดูสิ มีอะไรอีก เดี๋ยวนะ ฝึกอันนี้ไม่มีอะไรขาดแคลน เรียนสกิล ผมว่าผมต้องหาอะไรเพิ่มมาละ อะไรใบไม้ อ๋อ ทำยา กระเป๋า อีกครบแล้ว กระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ยังไม่ครบ รู้สึกจะขาดควายป่า ติดดาวด้วย <laughs> จะไปหาจากที่ไหนล่ะทีนี้ อันนี้อะไร หนังสือจิ้งจอก อันนี้ดีกว่า เหมือนตัวชะมดเลย <laughs> นี่แหละ มา ตัวเงินตัวทอง น่าหาซะจริง หมีขั้วโลก บ้า มีเหรอ เอาเป็นว่า จะไปล่า ไงดี สุนัขจิ้งจอกอะ แต่ตัวนี้แหละ เหมือนชะมดเลย มา ชะมดก็ชะมด มา ดูกัน ไหนวะ ชะมดมัน เฮ้ย นี่ไง ชะมดมัน มันจะอยู่แถวนี้ แล้วมีอีกไหมอะ คือวอนอะ นี่ไงเป็นเกาะส่วนตัวของมัน ผมว่าหาง่ายกว่าเยอะ โอเค เย็ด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  no what is go เด็ด เด็ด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  ก่อนหน้านั้นผมว่าผมต้องไปเปลี่ยนปืนก่อนนะกัน เพราะผมไม่ใช้ธนูแน่นอน ธนูมันกาก แต่ถ้าจำเป็นไหม จำเป็นนะ เดี๋ยวทำไมผมขยับไม่ได้ ทำไมผมขยับไม่ได้ โอเคได้แล้วได้แล้ว ตัว E โน้ตบุ๊ก แล็ปท็อป ปิดไป เปิดตู้เสื้อผ้า ถุย โอเค อ๋อ ติดดาวคือพวกที่ล่าเอา โอเค เราต้องไปล่าเอาเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว มา ต่อไปก็ถ้าจะเอาลูกซองเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ย มันแต่งปืนได้เปล่า เหมือนจะมีให้เรานะ อ๋อ ยังไงดี 3,000 เลยนะ 3,000 นี่ต้องทำอะไรได้บ้างนะ ไม่มีแล้ว อันนี้มีหมดแล้ว ก็ยังติดใจนี้อยู่ดี รีโหลดรีอะไรก็อาจจะนิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นไรหรอก อันนี้อะไร MP5 เนี่ยปืนพกปึ๊บ ถ้าถอดนี้ออกมันจะเบา ถ้าใส่นี้เข้าไปมันจะแรงขึ้นไหมเนี่ย ถ้าใส่เข้าไปมันจะแรงขึ้นไหม อันนี้ดีกว่าซะงั้น เฮ้ย เดี๋ยวยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ อันนี้ไปแทนที่นี้ โอเค เฮ้อ ชะมด ชะมด อ๋อ ไม่ได้จะเอา M1911 ปัดโถเว้ย อันนี้ ฟึบ ใส่ไปแทนที่ตัวนี้ เรียบร้อย M1911 ไม่เอานะ โม่นะ โม่ไหม โม่ โอเค ไม่ได้โม่ ฐานตรงนี้รู้สึกว่าผมจะไฟกันเยอะมากเลยนะ <laughs> กว่าผมจะได้มา <coughs> แล้วก็มีแต่ผมคนเดียวด้วยที่ไฟ นั่นคือประเด็น เหี้ยละ เหี้ยละ เสียแล้ว อย่ามายุ่ง มันยุ่งเราไหม มันไม่ยุ่งเรานะ โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว ทางลงดีๆ มีไม่เคยลง ไปลงทางลงดีๆดีกว่า สไลด์ลงไป โอ้โห เลือดลดเกือบ น้ำนี่ใสวิ้งวิ้งเลยเนี่ย <laughs> มา ผมมาแล้ว ผมแบกิว <laughs> ถุย ใช้ลูกโม่ล่ากัน อันนี้ยังไม่ได้เก็บอันนี้เลย ไม่กี่บาท 30 บาท ก็ไม่มีอะไรเป็นเรือเก่าๆที่จมน้ำด้วยประเด็น มันต้องมีอยู่ในบ้านสิ เฮ้ย ไอ้นั่นเหรอนะ ตาย ปลา37 บาท เสียงอะไรอ่ะ มันมีคนอยู่แถวนี้ แปลกๆครับ <coughs> โอ้โห นั่นไงบานเลย เราต้องการกี่ตัวเอ่ย จะได้เก็บได้ถูก เอ้า ครบปะนี่ เดี๋ยว ต่อไป อะไรเนี่ย สุนัขจิ้งจอกเหรอ มันเหมือนหมาโกลเด้นนะ <coughs> ไหนวะ ในตัวที่ทำท่าจะนี่ไงกระโดด ตรงไปล่าอันนี้แทน ผมไปล่าอันนี้ผมไปเก็บของโบราณด้วยเรื่องวัตถุโบราณ โอเค <coughs> โอ้ ใกล้ได้เวลาแล้ว <coughs> คลิปนี้คงอาจจะไม่มีอะไรมาก ก็ทำให้เล่นหัว เพราะคนอยากนอน นะฮะ ง่ายๆเลย เพราะคนอยากนอน ไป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  เนี่ย เอาไปลูกซองดีกว่า ลูกซองกับโม่ โอเค นี่ปลาดงดิบหรืออะไรเนี่ย ตรงนี้เหรอ เหมือนจะมีอะไรทั้งตัวเลยอะ เงียบมาฟังเสียง เฮ้ย มึง ไม่รอกูเลย มันตัวอะไรอ่ะ ป้าโดนหมากัด ไอหมาเลว เดี๋ยว พันแผลโอ้โห กัดทีเลือดนี่อาบเลย นี่เหรอ <laughs> ดูกัน อ่ะ นี่แหละ อะไรฟ้าเมื่อกี้ โอเค พอไหม ชุบ ชุบ อันนี้อะไร ส่วน RPG เอาไว้ก่อน เรียบร้อย อันสุดท้าย เอาไว้ก่อนเนาะ <laughs> โอเค part หน้าผมว่า เดี๋ยวนะครับรถกลับบ้านก่อน น้อง นะ part หน้า คงจะเป็นการล่าค่าหัวของโจร ล่าค่าหัวโจรเสร็จอาจจะแบบไปเก็บของนิดๆหน่อยๆนะครับผม ไม่มีอะไรมาก มีอะไร part นี้ก่อนจบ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 ครับผม แหม่ ก่อนจบปีได้ผมรู้สึกตลอดเลย <laughs> part ที่เราก่อนจบก่อนนะ นี่ไปยิงใครมาเนี่ยกระสุนรถเนี่ยฮะเรา แต่ดูดินะ ยิงฝ่ายแถวนี้เป็นบ้านเราเลย โอเค part หน้าก็อาจจะเป็น ไอ้ ล่าค่าหัว แล้วก็อะไรอีกดี น่าจะทำทั้งสองสามอย่างนะครับ จะมีล่าค่าหัวแล้วก็ น่าจะไปหาแบบเก็บทำของเพิ่ม อุ้ยแหลกเลย น่าจะเป็นแบบเก็บทำของเพิ่มอะไรประมาณนั้นแหละครับผม สำหรับ part นี้ก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาแป๊บนึงนะครับ สำหรับ part นี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ